สวัสดีค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะเป็น ฤดูร้อนใช่ไหมคะ ร้อนมากเลย แล้วผมเราก็กำลังจะยาว เราก็เลยมีความคิดว่าเราจะตัดผม แต่ไม่ได้ไปที่ร้านนะคะ จะตัดเอง ครั้งแรกเลยนะเนี่ย แต่ถ้ามันไม่สวยเราก็จะเข้าร้านแหละค่ะ แต่ตอนนี้จะลองตัด เดี๋ยวขออนุญาตสต็อปไปมัดผมก่อน เอาทรง wolf cut หรือ butterfly ดี butterfly นะคะ จะลองทรง butterfly แป๊บนึงนะคะ อ่า นี่นะคะ เราก็จะแบ่งผมแบบนี้ค่ะ แบ่งเป็นสองส่วน อ่า ส่วนที่หนึ่งที่เหลือเก็บไว้ก่อน อ่า เชื่อหน่อยค่ะ มองดูเฉยๆก็ได้ว่ามันเท่ากันไหมข้างบน เท่าไหมคะ หมายถึงว่ามันโค้งแบบนี้ไหมคะ โอเค แปลว่าได้แล้ว ทีนี้นะคะ เราก็จะทำการมัด
ทำน้อย
น้อยเหรอ อ่ะ น้อยก็เอาเพิ่มค่ะ ดึงเพิ่มเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วขอสต็อปไว้ก่อน อ่ะ อีกเซตหนึ่งนะคะ ก็จะข้างหลังนะคะ แบบนี้ ชึบ นี่นะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ชึบชึบ โอ้ แบบนี้ค่ะ เอานี้ไปด้วย เสร็จปุ๊บเราก็มัดไว้เลยค่ะ ไม่ต้องเอามาหมดก็ได้ค่ะ มาหมดแล้วเหรอ ชึบ มัดนะคะทีนี้ ชึบ เอาเท่านี้ก่อนที่เหลือเอาไว้ เราลองไปตัดข้างนอกกัน ถ่ายยัง
อืม
โอเค งั้นเราก็จะตัดออกเท่านี้นะคะ แต่ว่าเราต้องจับให้แน่นๆนะคะ เราลองตัดดู ตัดเลย เฮ้ยเสียว ตัดเลยไหม ตัดเลย ไม่เข้าค่ะ โอเค ชึบ อันที่สองนะคะ ตัดอีก ทีนี้เราก็จะปล่อย ปล่อย <laughs> ปล่อยข้างหน้า ชึบ ปล่อยข้างหลัง เป็นไงคะ เป็นไง stop ก่อน เป็น wolf cut เป็น butterfly ไหมคะ ทรงผม หรือว่าไปเอาอีกชั้นหนึ่งให้มันสั้นกว่าเดิม เดี๋ยว ไล่ layer ผมหรือเปล่า